กลัว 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 กลัว
กระจกย้วนแป้งทับแป้งตลับ
ยิงธนูที่ไม่มีคู่ นี่กำลังเอง
ว่าสิหุงข้าวเด้นี่
ให้เปิดก่อน
ไม่สิหุง
มีเสียงด้วย เออ เปิดชื่อไปมั่วๆ เลย แค่สอง
เดี๋ยวเบิดอันนี้ น้ำอยากจะสิโทรเขามาสูบ
หน้าโคตรเหี้ยเลย
เอิ้นกันมาก็บ่มา แม่ก็ได้สูบแล้วล่ะ
เจอกูแท้
หัวเสีย
เอา หำสวด โอ้ เออ เออ
คันหัวอีหลี คันมือ
สมน้ำหน้า ฮะ วาย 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 ระดับสอน ทำให้มันน่าสนใจขึ้นอีกสักหน่อย
ผู้ใดรับได้ไหม
ว้าว ที่ทำทำมีเพื่อน
มันใส่ดีเด้
เสียง เสียงไปเลยเลย
เราคอยสิใส่ก็คือตัวไหน
เออ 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 แขน
คันดำ คันเปื้อนขี้ตมมึงก็ซื้อเขาใหม่
ลองดู
ใส่ผ้าเด
แค่นี้แหละ
ผ้าเดบ
ผ้าเดบ
บ่เอาเด้อ
มีอยู่
มันหัดอยู่
นั่นอย่างบุญบั้งไฟเขาก็ใส่กัน
ยังไม่กินไปเลย
มันสิไปใส่สูงจั่งใด บุญบั้งไฟเขาก็ใส่สูงยีนจั่งซั้น
ชิบหาย
เขาสิใส่อันนั้น
กูสงสัยว่าน้องกูใส่หมวกสีขาวบ่ออกไป มื้อวานนี่มันยอมรับแล้วว่ามันเฮ็ดแว่นตากู
ผู้ใด
แว่นตาลีอออยู่นี่ห้อยอยู่นี่ แล้วไปใส่
ชิบหาย
ยาใส่บัว
โอ้
กูถามหาแว่นตากูว่าใส่
ว่าอะไรแล้วนั่นนะ
ผู้ใด ข้อยบ่ได้ยิน ข้อยบ่ได้ยิน เว้าใหม่
อ้าว เอาแล้ว
แล้วซื้อหยังเอา
แว่นตาลีออ
บ่ คนที่เขียน
โอเค
อีแพท โอ้ย เออเหลือเหรอบ่มึง
ว้าว
มันบอกให้กูสั่งใหม่ มันสิจ่ายเงินให้
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความไม่รู้ ว้าว ของดี
ใส่ฮอดไปบ้านแล้วก็ไปเฮ็ดให้อีบุญเฮ็ดเล็บให้
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดเล็บเป็นทรมานเด้อค่ะ อีกจะบอก
มันทรมานอีหยังปานกูบ่เคยเฮ็ด เคยเฮ็ดแต่มันโดนแล้ว บาดเฮ็ดเสีย เลยบ่อยากเฮ็ด
กาม
แบบกูออกมันเป็นอัน มันเนื้อเล็บมันออก หลุดออกไปนำ
แบบของข่อยนี่บ่
เล็บมันเป็นพักๆๆๆ คือจั่งบันไดน่ะ
เล็บฉีก เขาเอิ้นเล็บฉีก
นั่นล่ะ
เอ้ย
เลย
เขาเอิ้นเล็บฉีกหู
กูก็ไปแกะมัน
กระสุนมันหมดแล้วเฮ้ย
มันสิหลุดแล้วเนาะ กูก็หนหวยเนี่ย ใช้ตัวเล็บ
มึงยิงให้มันเบิดไปเลย
ถ้าเล็บหลุดออก เล็บข้อยเคยเล็บหลุด เล็บหลุดออก
นั่นล่ะ กูก็บ่อยากเฮ็ด ขนตา
ใช่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเพื่อ
เฮ้ย แล้วก็ให้เราเปิดร้านต่อขนตา เอาผู้ไปเทส เป็นพรีเซนเตอร์
ขอที่ฮิวหน่อย ยังไม่มี
แฮงยาว
ข้อยแล้ว
ไปต่อขึ้นกูว่านหางนกยูง โอ้ย จักว่าหนา จักว่า
คนแรกจะอยู่นี่ คนหลังยังไม่อดแล้ว
ข้อยนี่แฮง
แน่นอน
อยากดึงออกแต่ก็บานนี่
ข้อยก็ดึงขนตาออกแล้วข้อยคัน
ดึงขนตาจริงก็หลุดไปพร้อม
หนักว่าเลย
เสีย
ขนตาข้อย ต้องตา
อือฮึ
เดือนก่อน สงกรานต์นี่ข้อยบ่
หวยหลายกูดึงแม่นบ่ ออก
กูเห็น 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 โอ้โห
ขนตาเขาหา
อุ้ย ที่ที่
แฮงดก
ว้าว
ซ้ำเก่า
คิดฮอดโรงเรียนแล้วโว้ย คิ้วข่อยบ่ได้ดกแหม พ่อใหญ่ออก
ไปเซาเฮ็ดแต่พุ่นมาละ ย้อมผมกลับไปเบิ่งรูปเจ้าของ แม่งกูคือกล้าเฮ็ดวะ
พวกข่อยเป็นหยัง ไปเล่นกับไอ้นาทีอะตอนนั้น พวกข่อยแล้วไปเต้นอยู่เทิงเฮือน
เอามันเบิดเลย
พวกข่อย
บ่ค่อยเป็นเนาะ แป้งเต็มเสื้ออยู่เนาะ กูทาแป้งก็แล้ว หมู่มันน่ะมาคอมเมนต์
กูลืมเบิ่ง
แป้งเขาให้ทาหน้าเด้อ บ่ได้ทาเสื้อ
มันจะใช้ทำไมเหี้ยอะไร
มันก็บ่ได้แบบ มันถ่ายรูปมา เราก็บ่ได้เบิ่งเนาะ เขาก็เอาลงมาดิ ว่าสังเกต สังเกต เขาก็ปัดไปเรื่อยๆ อีบ้า บ่มีแตกต่างดอก
ว้าว
ผู้ชายเขาก็
ทำไมกระสุนอันนั้นมัน
เป็นหยังยุค 90 นี่
เป็นยุคสมัยของเขา วัยรุ่นตัดเป๋
วัยรุ่นแบบ ช่วงนั้น
ทรงผมมัน
ขาว
ทรงผมมันซี่ๆ เห็นไหม เว้ย ผู้ใดอันซอยผมปลายแหลมๆ เอ้ย งามคือหยังตั๊ว
เจ้าล่ะ
นั่นล่ะ เขาฮิตแต่ผู้ชายมันก็ฮิต
มันน่าจะใส่
หล่อค่ะ ตัดเป๋บาด
ปัง
ซี่ๆ บาด เออ
เอ้า
เดี๋ยวว่าตั้งตรงขึ้นนะทีนะ โอ้ย
อ้าว
แพนเค้ก
โอเค
รอหมองใดวะ
สมัยมึงกับสมัยกูเนาะ
ช่างแม่มึง
ตัดผมมันย้อนยุคกัน แต่สมัยอันรุ่นพ่อเป็นบ่าว
โอ้โห
อิหยัง ข่อยตัดรองทรงต่ำเลยล่ะ
ตัดอันนี้ทรงกระโปรง
บ่แม่น ตอนนั้นข่อยโคตรหล่อเลย
น่าจะกระสุนฟอง
ตอนนั้นข่อยโคตรหล่อ
คิดว่าหล่อหม่องใด ผมพักเป็นพัก บ่เคยเล่น
ไม่ได้
บ่ละเนาะ
น่าจะ
เคยคบอีนี่ ตอนตัดอันรองทรง
น่าจะใช่
ข่อยกับอีนี่เคยคบ
เป็นไงล่ะ เก่ง
คบกันแม่งคือเถียงกันอะ
เอ้า
ปิง ที่มึงอยู่ไส
บ่ฮู้
ที่มึงอยู่พุ้นหั้นเนาะ
บ่ฮู้ อย่ามาเสือก
กู
ยูวินข่อยนี่มันเก่งอีหลี
เฮ้ย มึงก็ฮู้จักยูวินว่ะ ฮะ
เห็นส่ำนี้เฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอก
ฮู้จักยูวินว่ะ